Basketball Academy
ครับขั้นแรกนะครับ เราจะสังเกตการป้องกันของผู้ป้องกันก่อนนะครับ ว่าเขามีลักษณะหรือวิธีป้องกันอย่างไรนะครับ เราก็จะ cross over เพื่อหลอกล่อเขาก่อนนะครับ จากนั้นเมื่อเราเห็นเขาเกิดการย่อตัวหรือก้มตัวนะครับ เราก็จะใช้บอลที่เราเลี้ยงอยู่ในมือขวานะครับ อ้อมข้ามศีรษะเขานะครับ แล้วก็ จากนั้นก็จะทำเป็น behind the back นะครับ แล้วเราก็จะหมุนตัวกลับนะครับ เพื่อข้ามไป lay up นะครับ ลองมาดูกันช้าๆอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวจะจะเห็นได้ว่า เราจะมีการเลี้ยงหลอกล่อนะครับ cross over เพื่อดึงหลอกล่อคู่ต่อสู้ครับ พอได้จังหวะนะครับ เราจะใช้มือขวานะครับ ในการอ้อมเอาบอลอ้อมศีรษะผู้ผู้ป้องกันนะครับ จากนั้นเราก็จะเอาบอลไขว้หลังเป็น behind the back นะครับ แล้วจากนั้นเราจะพลิกตัวกลับเพื่อข้ามบอลไป lay up นะครับ
ขอบคุณที่คอยติดตามพวกเรามาโดยตลอดนะครับ ก็ Merry Christmas นะครับ